เก็บหมากเดือยเด้อ เก็บหมากเดือย
หมากเดือยมาแต่ไส
เดือย หาบักถั่วดินกันพี่น้องเอ้ย อยากกินบักถั่วดินต้มเนาะ ป๊าด แต่เห็ด เห็ดรวมมิตรพี่น้องเอ้ย เห็ดดินเห็ดหญ้า อันนี้หยัง ต้มไก่
ไก่ ลาบไก่
พี่น้องเอ้ย เผา
เผาเด้อ ปลาเด้อ
ปลารส ปลารสขายจั่งใด
จาน 20,000
จาน 20,000 เอาปลารสนี่บ่พี่น้องไปทอดกินนี่
เออ
เอาให้อาจารย์หนึ่ง พี่น้อง ตอนนี้ก็กลับมาฮอดบ้านแล้วเนาะ โอ้โห สามโตมาหับ โอ้ บาลู บาลู กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ สบายดียามแลงๆ เนาะ มื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิไปตลาดเนาะ ไปซื้อของอยู่ของกินเลยพี่น้องเอ้ย ไปซื้อกระดูกหมูเนาะ มาต้มไว้ให้ซุมน้องหมาเพิ่นพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อวันศุกร์เนาะ ตลาดนัดบ้านคันธาจารย์พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังเดินหน้าไปพี่น้อง น้ำคลองก็บกลงหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ ทางนี้เกี่ยวข้าวเลยพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วทางนี้ ไปพี่น้อง มุ่งหน้าไป พาชมบรรยากาศริมทางพี่น้องเอ้ย ชาวบ้านมันก็เริ่มเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ละคนกะ ข้าวน้ำก็เริ่มสุกแล้วเนาะ เริ่มเหลืองเริ่มหยังแล้ว ผู้เฒ่าเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าแจ่มใสขนาดนี้ ทั้งนี้เกี่ยวเลยพี่น้องเอ้ย หอมข้าวไหม้เด้ นี่ทั้งนี้ซุกเรืองเวลาเข้า บ้านคันธาจารย์ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านคันธาจารย์เนาะ ตลาดก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย บ้านคันธาจารย์เนาะ เอ้พี่น้องมาฮอดแล้ว โอ้มีขายสินขายผ้าไหมพี่น้องเลย แซ่บหอดแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งเนาะว่าสิได้ยังแน่ ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปรอกันเลยเนาะ อันนี้ทอดยังเนี่ยทอดกล้วย
กล้วยทอดมัน
ทอดกล้วยทอดมันพี่น้องเลย
ไปสวัสดิ์ไปชมการมืออื่นนั่น เจ้าบอกไป
พี่น้องพวกปลา
ปลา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  ปลาคอ
เขาคอถึกต้อนบ่เนี่ย
แม่นี่ต้อง
พี่น้องปลาคอ อันนี้ปลายังปลาบู
ปลาบู
เอามาใส่มาจากคลองบ่
เออ มาจากคลอง
มีหนึ่งเฮ็ดพี่น้อง เนาะ
เฮ็ดหมักเดือยเด้อ เฮ็ดหมักเดือย
เดือย หาบักถั่วดินกันพี่น้องเอ้ยกินบักถั่วดินต้มเนาะ แต่เฮ็ด รวมมิตรพี่น้องเอ้ยเฮ็ดดินเฮ็ดหญ้า ผักบงงามอันนี้ผักบง หาเลาะเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยจักสิซื้อหยังเนาะ ผมมีถั่วต้มบ่มื้อนี้
แล้ว
ปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกตัวน้อยปลาดุก หารอเบิ่งถั่วต้มพี่น้องเอ้ย จิรอ
กิโลเด้อ
ทงเขาได้จิรอเนี่ย
20,000
20,000จิรอ 20,000พี่น้องเอ้ยอันนี้ กับข้าวสำเร็จรูปพี่น้องเอ้ย
กับข้าวต้องมา15,000
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดลาบไก่
อันนี้อย่างต้มไก่
ไก่ลาบไก่
พี่น้องเอ้ย เผา
เผาเด้อปลาเด้อ
ปลารสปลารสขายยังไง
จาน20,000
จาน 20,000เอาปลารสนี่บ่พี่น้องไปทอดกินนี่
เออ
เอาให้อาจารย์นี่ คือปลารสกับพี่น้อง ปลาเข็งก็มีเนาะนี่
แม่น 20,000ปลาเข็งปลาป่อปลาดุกมีเบิด มักปลาหยัง
เอาใบตองไม่ใหญ่มา
ปลาใหญ่ปลาน้อย
เขางามมาเลยนี่
ผักงามจะเท่าเก่าได้เหมือนมันหน่อยได้คนน่ะ กอง4,000 กีบหนึ่ง
ของ10,000โอ้ยจะได้อยู่ผู้เดียวมื้อนี่ เอา
ได้นะ
ตัวนี้กับพี่น้อง
อุ้ยขอไม่เอาจังเย็นแล้วว่าเขา
ไปพี่น้องไปต่อ แต่บักถั่วงามมาเลยนี่ ซาลาเปา นี่ยังนี่ กระปู
ปลา
ກ້ວຍກໍມີພີ່ນ້ອງ ກໍຖືວ່າມີຄົບຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ກັບເຂົ້າກັบນ້ຳກໍເນາະ. ດຽວໄປເບິ່ງກະດູກໝູກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢາກກິນໝາກຖົ່ວດິນບໍ່ມີຊ້ຳເນາະ. ຊື້ ຖົງຈັກພັນນີ້ນະ? 10,000. ຫວານນະນີ້ ແຊບເດ້ພີ່ນ້ອງນີ້. ເອົາເບິດນີ້ແຫຼະ.
ເອົາເບິດສອງນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊື້ກະດູກໝູຕໍ່ເນາະ. ຕອນນີ້ຊິເປັນພວກຜົນລະໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝາກລອງກອງ ໝາກມ່ວງເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ຂອງຫວານ ໂອ້ ເຂົ້າປຽກກໍມີ ເຂົ້າປຽກ ເຂົ້າປຽກ. ຖົງເທົ່າໃດເຂົ້າປຽກນີ້? 20 ບາດ. ເອົາຖົງໜຶ່ງ ຖົງລະ 20 ບາດພີ່ນ້ອງ. ຂອງຫວານ ຂອງຫວານນີ້ຄ່ະ
ຂອງຫວານຖົງລະ 10 ພັນ 20 ບາດຄືກັນ.
20 ບາດ. ດຽວຊື້ຂອງຫວານນຳພີ່ນ້ອງ ເອົາຢ່າງລະຖົງ. ເອົາພີ່ນ້ອງ ຊື້ກະດູກໝູຕໍ່ເນາະ. ນີ້ກະດູກໝູ ເອົາກະດູກໝູໃຫ້ໂລໜຶ່ງ.
ເອົາກະດູກບໍ່?
ເອົາກະດູກໂລໜຶ່ງ. ຮ້ານຂາຍຊີ້ນໝູກໍມີຢູ່ຮ້ານດຽວນະພີ່ນ້ອງ. ເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊື້ເຄື່ອງແລ້ວກໍຊິເມືອເນາະບາດນີ້. ດຽວເມືອຫາເກືອປາຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາກໍຍັງບໍ່ທັນເກືອເນາະ ດຽວເມືອຫາເກືອປາ. ເຄື່ອງເຮົາກໍໄດ້ຫຼາຍ ຈັກໄດ້ຫຍັງແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວເມືອເບິ່ງຢູ່ເຮືອນເນາະ. ຖ້າກິນຖົ່ວຕົ້ມບໍ່ມີພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນຖົ່ວດິນຕົ້ມເນາະ ບໍ່ມີຂາຍ. ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປພໍ້ກັນຢູ່ເຮືອນພຸ້ນເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍກັບມາຮອດບ້ານແລ້ວເນາະ. ໂອ້ໂຫ ສາມໂຕມາຮັບ. ໂອ້ ບາລູ ບາລູ. ເບິ່ງຂອງເຮົາກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ຫຍັງແດ່? ກັບເຂົ້າກໍບໍ່ມີຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊື້ຕົ້ມເຂົ້າປຽກເນາະ ມາກິນຕົ້ມເຂົ້າປຽກ ເພິ່ນທີ່ເພິ່ນເຮັດແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຖົງ ແລ້ວກໍກະດູກໝູພີ່ນ້ອງມາຕົ້ມໃຫ້ໝາ ແລ້ວກໍຂອງຫວານ ຂອງຫວານມາສອງຖົງເນາະ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຂົາເອີ້ນອີ່ຫຍັງ ຫວານຫຍັງນະ ຫວານທີ່ໝາກສາລີນະພີ່ນ້ອງ ຊື້ມາສອງຖົງເນາະ ຊິໄປໃຫ້ພໍ່ໃຫຍ່ເພິ່ນກິນນຳພີ່ນ້ອງ ພໍ່ໃຫຍ່ຂ້າງບ້ານກິນນຳ ມາຝາກເພິ່ນ. ນີ້ກໍຂອງຫວານຄືກັນພີ່ນ້ອງ ເອົາໄປກິນຫຼັງກິນເຂົ້າເນາະ. ໄປຕະຫຼາດກໍຊິໄດ້ປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
4 โมงปลายจะเข้า5 โมงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวค่ำจักหน่อยเนาะสิไปหาเกลือปลาพี่น้องเอ้ย หาเกลือปลาอยู่หนองสะ โดโด โอ้จะแม่เพิ่นอ้วนคัก หน้าตาคือหมาอยู่ในเฮือนคือหมามุมในเฮือน ไก่ก็หิวเหยื่อเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวหาเกลือไก่ก่อน อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจรก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้บ่าวจรนำเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดี สวัสดีพี่น้อง